ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศเป็นอ่าวประจวบนะคะ อ่าวประจวบเลย นี่ก็จะพาทุกท่านมาเดินบนสะพานนะคะ สะพานให้ได้ชมวิวทิวทัศน์นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกท่าน ก็จะมีที่นั่งนะคะ ให้สำหรับซื้ออาหารซื้ออะไรมานั่งทานได้นะคะ ต้นสะพานคอสะพานตรงโน้นก็จะเป็น ที่มีไฟเยอะๆนะคะ จะเป็นถนนคนเดินนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกท่าน ว้าว สุดยอดเลยนะคะ อากาศดีใช้ได้เลย จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ทะเลสวยยามค่ำคืนกันนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ จะพาทุกท่านเดิน ไปอีกมุมหนึ่งนะคะ สวยมากเลย มุมโน้นจะเป็นภูเขานะคะทุกท่าน เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มหน่อย ก็จะเป็นภูเขากัน สวยมากเลย พาทุกท่านมาชมบรรยากาศยามค่ำคืนกันนะคะ นี่ทะเลประจวบนะคะ ตัวเมืองประจวบเลยค่ะ ว้าว สวยงามเลยนะคะ ลมก็แรงเลยนะคะวันนี้ อากาศดีมากๆเลยค่ะทุกท่าน ฝั่งที่มีไฟนี่จะเป็นถนนคนเดินนะคะ ที่สว่างสว่างนะคะ เป็นที่ท่องเที่ยวถ่ายรูป รับบรรยากาศยามเย็นชิลๆได้เลยนะคะ สุดยอดมากเลย อากาศดีค่ะ พาทุกท่านมาชมอีกด้านนะคะ ด้านหนึ่ง มุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง ฝั่งโน้นก็จะเป็นภูเขานะคะทุกท่าน เป็นภูเขาด้วยเลย สวยมากค่ะ ค่ะ แล้วก็จะพาทุกท่าน มาชมเดินสะพานกันนะคะ สวยเลย อาจจะมีเสียง ลมเสียงคลื่นอะไรรบกวนด้วย ค่ะ ก็ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ทะเลตัวเมืองประจวบ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่าน ค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ ก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ